สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดเลขมงคล คนเกิดวันอาทิตย์ หนุนดวง นำทรัพย์ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดเลขมงคลที่ควรมีเอาไว้ในเบอร์โทรศัพท์ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับเลขมงคลคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันนี้จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีบุคลิกภาพที่โดดเด่น แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ จึงทำให้บางครั้งภาพลักษณ์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ กลายเป็นคนยื้อหยิ่งในสายตาคนอื่น แต่จริงๆแล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น เป็นคนมีความอดทน และมีความเป็นมิตรสูงมากเช่นเดียวกันค่ะ จึงทำให้เข้ากับคนรอบข้างได้ง่าย และก็ดูน่าหมั่นไส้ไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะคะ หากคนเกิดวันอาทิตย์ต้องการให้ชีวิตตัวเองโดดเด่นมากกว่าที่เป็นอยู่ ก็ต้องจัดเบอร์มงคลให้มีเลข1และเลข0ประกอบด้วยค่ะ เนื่องจากตัวเลข2ตัวนี้นะคะ จะหมายถึงการเป็นจุดเริ่มต้น ต้นแบบ เสาหลัก หรือว่าไม่มีใครทัดเทียมท่านได้ค่ะ เมื่อคนเกิดวันอาทิตย์เอาไปประกอบกับเลขอื่นๆ ก็จะหนุนนำดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ในด้านต่างๆได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาเจาะกันว่าตัวเลขเสริมดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ในแต่ละด้านนั้นควรใช้เลขอะไรกันบ้างค่ะ หากคนเกิดวันอาทิตย์ต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน แนะนำให้ใช้คู่เลข 1 2 หากคนเกิดวันอาทิตย์ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน แนะนำให้ใช้คู่เลข 0 3 หากคนเกิดวันอาทิตย์ต้องการเสริมดวงด้านความรัก แนะนำให้ใช้คู่เลข 1 3 และส่งท้ายกันที่ถ้าคนเกิดวันอาทิตย์ต้องการเสริมดวงด้านสุขภาพ แนะนำให้ใช้คู่เลข 0 8 ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเบอร์มงคล แนะนำให้เอาไปใช้ในเบอร์โทรศัพท์สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ